สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเซอร์จิมแรดคลิฟชื่นชอบผลงานของแกรแฮมพอตเตอร์เป็นอย่างมากและถ้าหากเขาตัดสินใจปลด eriktenhak ออกจากตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เซอร์จิมแรดคลิฟจะไปดึงแกรแฮมพอตเตอร์เข้ามาคุมปีศาจแดงแทน eriktenhak นะครับสื่อเบื้องต้นยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่านอกจากที่เซอร์จิมจะชื่นชอบผลงานของแกรแฮมพอตเตอร์แล้วเนี่ยก็ยังมีเซอร์เดฟเบนฟอร์ดนะครับที่ชื่นชอบผลงานของแกรแฮมพอตเตอร์มากๆเช่นกันนะครับโดยเซอร์เดฟเบลฟอร์ดคนนี้นะครับเขาก็จะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการหรือหนึ่งในคณะประธานนะครับที่จะมีบทบาทด้านกีฬาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากว่าเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำเร็จนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากผู้สื่อข่าวอย่างอลันนิกสันนะครับทุกคน ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าพอลมิเชลเป็นตัวเต็งที่จะมาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาคนใหม่ของสโมสรแมนยูแม้จะมีหลายข้อสงสัยเกี่ยวกับบทบาทของเขาภายใต้โครงสร้างการบริหารงานใหม่ของเซอร์จิมก็ตามนะครับข้อสงสัยก็น่าจะประมาณว่าไอ้พอลมิเชลคนนี้นะครับเป็นเด็กเส้นของเซอร์จิมหรือเปล่าเพราะการมาของเซอร์จิมเนี่ยเหมือนเขาจะมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารด้านกีฬาใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีข่าวแว่วๆออกมานะครับว่าริชาร์ดอาโนกับจอห์นเมอร์ทัมเนี่ยอาจจะโดนเด้งก็ได้นะครับเพราะทำผลงานได้ไม่ดีในการตัดสินปัญหาของเมสันกรีนวูดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวกระแสแว่วๆออกมานะว่าทั้งสองคนนี้อาจจะโดนเด้งโดนปลดก็ได้นะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เซอร์จิมซื้อหุ้นสำเร็จและก็มีอำนาจด้านกีฬาของสโมสรแมนยูแล้วเนี่ยบอร์ดบริหารด้านกีฬาของสโมสรแมนยูใครจะโดนเด้งนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Talk Sport นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองกลางระยะยาวที่จะเข้ามาทดแทนตำแหน่งของ casemiro ที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้านะครับและเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้แมนยูก็ได้ระบุตัวแล้วนะครับนั่นก็คือเจาเนเวสจากเบนฟิก้านะครับซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดที่แมนยูอยากจะเอามาให้ได้นะครับแต่ว่ากันว่านะครับค่าฉีกสัญญาของเจ้าเนเวสเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับแต่ถ้าว่านะครับทาง Talk Sport เนี่ยเขาได้บอกนะครับว่าแมนยูเนี่ยยินดีที่จะจ่ายแค่หกสิบเอ็ดล้านปอนด์หรือประมาณเจ็ดสิบล้านยูโรเท่านั้นเนื่องจากว่าตอนนี้แมนยูนั้นก็ยังไม่ได้มีเม็ดเงินมากพอที่จะฉีกสัญญาขนาดนั้นนะครับทั้งนี้นะครับก็ยังมีกระแสข่าวจากสื่อวงในนะครับที่ได้ออกมาระบุเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรนั้นได้เจรจาและก็ใกล้จะตกลงเรื่องค่าตัวกันได้แล้วและนักเตะนั้นก็มีความกระตือรือร้นอย่างมากที่อยากจะย้ายทีมถ้าหากว่าข้อตกลงนั้นสำเร็จลุล่วงนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Talk Sport นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้ eriktenhak นั้นพอใจกับผลงานของแม็กไวร์มากๆและเขาอาจจะไม่ให้แม็กไวร์ย้ายออกจากแมนยูในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม็กไวร์จะสามารถรักษาฟอร์มของตัวเองที่เป็นแบบนี้อยู่ได้ถึงตลอดรอดฟังหรือไม่ถ้าหากว่าผู้เล่นตัวหลักๆหายจากอาการบาดเจ็บแล้วกลับมานะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเดวิดมอยนะครับจากเวสต์แฮมเนี่ยชื่นชอบผลงานของแม็กไวร์มากๆและต้องการที่จะดึงตัวแม็กไวร์ไปร่วมทีมเวสต์แฮมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้และยังมีกระแสข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของเวสต์แฮมเนี่ยกำลังที่จะรื้อฟื้นข้อเสนอของแม็กไวร์อีกครั้งและจะยื่นให้กับสโมสรแมนยูนั้นพิจารณาในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับในกรณีของแม็กไวร์อยากให้อยู่กดหนึ่งไม่อยากให้อยู่กดสองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ